สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเคอร์วินนะครับ
ครับผม Yo what's up what's up yeah
วันนี้ไปไหนครับเคอร์วิน
วันนี้เราจะไปอ่าทริปอ่าที่บ้านพี่อ้ำนะครับอ่าแม่ลาน้อย
อ่า แม่ลาน้อยนะ
ครับ ตอนนี้ก็เดินทางกันแล้ว ครับ เดี๋ยวต้องไปหาสมาชิก
ตอนนี้ผมกำลังขับรถไปหาเพื่อนๆนะครับ
ครับ และ
ตอนนี้ได้รับเกียรติจากตากล้องเป็นเคอร์วินนะครับผม
ใช่ครับ
พอดีผมไม่มีทีมงานนะครับ
<laughs>
เนี่ยครับถ้าได้ตังค์ก็
เดี๋ยวต้องจ้างตากล้อง
ต้องแบ่งให้กับเคอร์วินนะครับทริปทริปนี้นี่ต้องแบ่งให้กับเคอร์วินแน่นอนครับ
อ่าใช่ แน่นอนกับเพื่อนแหม
มันต้องมีอยู่แล้ว
ของมันต้องจัด เพื่อนเพื่อนเราไปรอที่ไหนนะเพื่อน
อ่า น้ำน้ำพุร้อนผาบ่องนะครับ
อ่า น้ำพุร้อนนะครับ
เอ๊ะช่วงนี้ขัดสนไงไม่รู้อ่ะ เหมือนไม่มีสปงสปอนเซอร์เอ็มลงเอ็มร้อยเข้ามาเลยอ่ะ
จะ เนาะ ขวดละสิบบาท
มันต้องอัดฉีดแต่แล้วจังหวะเนี้ย
อ๋อครับ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันตรงน้ำพุร้อนเลยนะครับผม
ครับผม let's go
ครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ตรงตรงไหนนะตากล้อง
ตรงไหน อ่า ที่นี่เขาเรียกน้ำพุร้อนผาบ่องนะครับ
น้ำพุร้อนผาบ่องนะครับ
จังหวัดแม่ร่องสอน
ตอนนี้เรามาพบกับใครแล้ว น่ะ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 อยู่ข้างบนนั่นน่ะ
พบกับใครนี่นี่นี่ พบกับ เอ็มซีด้านขวานะครับ
มันเขายังไม่รู้ตัว
เขากำลังเครียดมากครับตอนนี้
เขากำลังเครียดมากครับตอนนี้
ครับผม
เอาโคนนอนนั่นแหละ
คุณ คุณรู้สึกยังไงครับ กับการมาสายของเคอร์วินครับ
อ้าว
มันเฮี้ย
จริงๆ เราน่าจะเตรียม
เกาจะเฮ็ดทั่วทีมแน่เนี่ย
เนี่ยการ์ดการ์ด
นี่นี่นั่นน่ะปีอำจีบปวดแล้วเว้ย
ครับผม
ตอนนี้เราเจอกับเอ็ม
โอเคได้เลย
ซี ด้านขวาแล้วครับ สวัสดีกล้องนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใคร ก็ต้องขยับออกมาเองกันสักครู่สักครู่นะครับ
ก็ก็เจอกับ เอ็ม ซี ด้านขวาเรียบร้อยแล้วอันนี้ใครครับ
ครับผม อันนี้ใครครับ
เค พี เค พี
เคพีนะครับ yes sir พระเจ้าผม
กลันประดิษฐ์นะครับ
กูกำลังจะถ่ายช่องกู
ไอ้ อีกคนอีกคนอีกคนโทนฟิกโทนฟิก
อีกคนหนึ่งขายไม่ได้ครับ
อีกคนนี่ใคร
นั่น
โอ้ มิ้วก่อนเลย อ่านี่ครับแบดกายเราไปไหนกันครับ
ไป เชียงใหม่
อ๋อไปเชียงใหม่ คนนี้ไปเชียงใหม่นะครับ แอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าครับ
เราไม่ได้สปอนเซอร์
โอ้ อ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไง
เดี๋ยว อันนี้มาทำอะไรนะ
ถ่ายวีถ่ายวี
อ๋อ อันนี้มาถ่ายวีนะครับ
อ๋อถ่ายวีนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลัง
โอเค
ของการถ่ายวีนะครับ
เกากาแม่กาแม่กาแม่กวงเกายังไม่ได้ถ่าย
โอเคจัดไปครับ
วันนี้ อันนี้เมื่อกี้ตากล้องชมหน้าตากล้องนะครับ
ครับผม
ไวเลสนี้ไม่ได้ต่อเครื่องผมนะครับ ต่ออีกเครื่องหนึ่ง กดปุ่มเสียงแรงเหรอ นะครับ ตอนนี้เรา
ว่าไง
ร้อนมากเลยครับ
ร้อนดิ
กี่โมงครับตอนนี้
จะเที่ยงแล้วเหลืออีกห้านาทีจะเที่ยงแล้ว
เราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสะพานข้าว ถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไป
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยว เก็บภาพอินเสิร์ตให้ดูครับ TONNERFIX พาทัวร์วันนี้ก็ ไอพาเที่ยวหลายทริป คลิปนี้นาทีอาจจะเยอะหน่อย
ถ่ายถ่ายเป็น long shot เลยถ่ายเป็น long shot เลยปียาวๆยาวๆกว่าเลย เวลาตัดไง
ถ้าถ้าคลิปนี้นาทีเยอะนี่สปอนเซอร์ก็น่าจะเข้าอยู่แหละ ใช่ไหมพี่
ครับมังมังนะ
เอาปาดน้ำตาเข้าไปเถอะเนาะอ๋อ
ปัดเหงือปัดเหงือ
นี่ครับ คนขายหวยครับ
ครับผม ขายหัวเฮียอะไร ไม่ใช่ มาเป็น
จุกอะจุกอะสวย
ลูกทีมนะครับ ช่วยจับถ่าย เอ็ม วี
มันก็ไปอยู่ใกล้ๆเขาสิ
แรปแม่ฮ่องสอนบอยใช่ไหมพี่แรปแม่ฮ่องสอน
เออ
อ่า
แม่งเพิ่มสองเพลงเลยแรปแม่งสอนบอย
มึงเพิ่ม
หรือว่าโปรโมทไปด้วย
เพิ่ม เขาเรียกว่า
เพิ่ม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 ชื่อเพลงเลยเลย
แหม โอเคเดี๋ยว ไปไปเจอที่ไหนนะอีกอีกที่หนึ่งอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวอีกที่หนึ่งไปเจอที่ไหน
เดี๋ยวไปสะพานเก้าเพื่อสุข ใช่ไหม
สะพานข้าวก้าวเพื่อสุข
เออนั่นแหละเก้าเพื่อสุขนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
แหม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แวะพักร้านข้าว อยู่ แบตกายครับแบตกายนี่ทีมงานของเรา ดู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  นะครับ
เขาเราทำอะไรอยู่
รอ
รอ
ของเรากินอย่างเดียวครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันด่านหน้าเลยครับตรงไหนครับ
เจอกันอีกทีจุดชมวิวผาบ่องครับผม
ครับผมเดี๋ยวจะไปเจอกันครับบ๊ายบายครับ ก็ตอนนี้ก็นี่ครับเขาก็ถ่ายรายการกัน ย้อนแสงนะครับ ส่วนผมก็ถ่ายรายการนะครับ TONNERFIX ทัวร์ครับ นี่ เค พี นะครับ มืดอ่ะมืดมากเลย นี่ เค พี ครับ
อยากอยากให้ TONNERFIX พาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูป่ามากเลยครับไม่ไม่เคยกินครับไม่เคยกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวพาไปกินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปกินแน่นอนครับก๋วยเตี๋ยวหมูป่าเนี่ยครับได้กินแน่นอน
ครับนานทีปีหนึ่งเพราะหลายๆปีก็พลาดมาแล้วปีนี้ไม่อยากพลาด
นี่ครับ เราก็สัมภาษณ์กันไปครับ
Feeling feeling โอเคไหมวันนี้
เสียงกล้อง
Feeling แบบ feel feel good มาก ดีมาก
คืนนี้เรา Party กันต่อ
ได้ครับ เจอกัน
เดี๋ยวเจอกันครับ
โทนเนอร์ฟิกอ๋อ TonNerFix ทำอะไรครับทำอะไรอยู่ครับ
ครับผม ผมก็ ถ่ายรายการนะผม นี่นะครับ มีอยู่สามสี่รายการครับถ่ายทิ้งไว้
สองรายการ เดี๋ยวเคอร์วินไม้ไลน์นะ
ก็ อันนี้อันนี้ก็อีกหนึ่งรายการครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งรายการที่กล้องนี่ถืออยู่
คน คนถ่ายไม่พอเนาะโทนเนอร์อีก
ไม่ไม่
We can do it right now or tomorrow.
เฮ้ย You can translate.
เฮ้ยลูก มึงมึงลูกฝรั่งเหรอเดี๋ยวกูจับแช่บ๊วยเลยสัตว์
คนแบบนี้นะมาเคยเรียนมันหนู
ความรู้สึกความรู้สึก
มามาความรู้สึกเดี๋ยวฝาก TonNerFix เลยนะครับ
ตอนกูมีในแค่นี้
หนาวครับ เดี๋ยวขอปิดกล้องตัวนี้ไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลงลงไปต่อข้างล่างครับเดี๋ยวเดินทางต่อเดี๋ยวเจอกันนะผมนี่ครับช่างกล้องของกู บ้าไปแล้วครับ พอดีหมอให้กินยาก่อนเที่ยงครับตอนนี้เลยเวลาแล้ว
ครับลืมกินครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ เบื้องลึกเบื้องหลังแห่งการถ่ายวีอันนี้กล้องผมแนวนอนนะครับตั้งดีแบบตั้งมากครับ ทางมันชันขนาดนี้มึงดูพวกมึงดูกันเองนะครับ เดี๋ยวพาดูวิวแบบ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เรื่องเลย นี่นะครับ เขียวอลามเลยครับ นี่นะครับผู้ดำเนินรายการที่ออกช่องผมนะครับ
ครับผมว่าไง
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เรียกเฉยๆ
ไปไปรู้ทำอะไรอยู่
นี่นะครับ
คลิปลุกสุด
นี่เซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับผม
ๆ เด็กอนุบาลดูยังไม่รู้เลย
เด็กที่ไม่ เด็กที่ไม่มีเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดครับจูงแขนพ่อแขนแม่มึงมานั่งฟังด้วยนะครับ ว่ามันหยาบขนาดไหนครับ เป็นผู้กำกับโปรดิวเซอร์ของถ่ายการถ่ายวีเพลงเพลงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็อันนี้ก็เรื่อยๆครับจริงๆมันไม่ได้ อะไรเยอะมันไม่ได้แบบว่าไม่ได้เตรียมอะไรเยอะ โดยรวมคือแบบว่าเราก็ในในเออ
คิด คิดแบบจะจับตรงไหนก็ เอาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ตรงไหนสวยๆเราก็
แต่จริงๆตรงนี้มันไม่ใช่ทางผ่านของเราเลยนะครับ
อ่ะอันนี้คือแบบว่า
เขาเรียกว่าแวะ
มัน
แวะ
แวะแวะแวะซะหน่อย
แวะไกลไปหน่อย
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 นี่นะครับ
จาก จากข้างนอกมาตัวขุนยวมนี่มานี่กี่กิโล
ก็นับตั้งแต่ปาก
ห้าได้อยู่
ปากทางทางเข้า ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ประมาณสักสิบห้ากิโลได้
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตรงไหนนะ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง
ไปตรงไหน
เดี๋ยวไม่รู้อ่ะกินมันบอกมันมีที่ถ่ายข้างล่างอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวไงเจอกันนะผมบ๊ายบายครับ
มันขับมูเมิน
ไปตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับ เอ็ม ซี ทั้งสองครับ โอ้ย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 
อยู่บ้านพี่เคพี
อยู่บ้าน เค พี เค พีกรุงเปา
เออเคพีฟาโน
เค พี กรุงเปานะครับ
สวัสดีครับ ร้อน
นี่ครับ เค พี กำลังขุมไก่อยู่นะครับ ใช่หรือเปล่า หรือว่า ทำอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แย่มัน
นะครับคุยด้วยไม่คุยด้วยนะครับ <laughs> คุยด้วยไม่ยอมคุยด้วยนะครับ อ๋อ พี่แกต้อง ดื่มน้ำอมฤตทุกครั้งที่เวลาแกมาถึงที่นี่
เอาเอาสิ่งกัน
เดี๋ยวเราไปดูเมกะบอยกันครับ นี่นะครับ เมกะบอย
สวัสดีครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ช่องนี้ต้องการสาระไหมฮะ
ไม่ต้องการครับอะไรก็ได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราอยู่ในช่วง รอไอ้สองตัวนั้นมานะครับแบทกายกับใครนะ
TonNerFix
เฮ้ย TonNerFix มาถึงแล้ว
โอ้ ไอ เคอร์วิน
เคอร์วินนะครับ เคอร์วินมาไลฟ์ทูเดย์นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาโจะ มาโจะโจะกันหน่อยนะครับ
อะไรโจโจอะไร
นะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ ต้นผักลาบนะครับวันนี้ก็เสนอเมนู ลาบนะครับ
ลาบอะไรลาบอะไรวันนี้
ฮะ
ลาบอะไร
ต้นเหนือต้องลาบผมอยู่แล้วผม
แหมผม ผมไม่กิน
ดูจังหวะจากการข้อมือของ <laughs> ของการพักลาบแล้วน่าจะผิวอยู่นะ ดูนะ จะได้แบบสามชาติไหมสามชาติไหม
สามชาติมาเลย สนุกสัก
การทำลาบนะครับที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ
คืออะไร
มันต้องขานะครับกินน้ำมันต้องขา
กินน้ำขิง
ใช่ครับผม ตากล้องนี่สงสัย เลือดหมูไม่เอาแล้วมั้ง โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน คุณใจคิดครับ
ครับผม
ตอนนี้คุณกำลังทำเมนูอะไรครับผม
ตอนนี้กำลังเตรียมน้ำต้มแซ่บครับ เดี๋ยวมึงมาแบบว่ามึงไม่บอกเลยไอ้เหี้ย
ไม่บอก ผมผมได้ยินคุณ ผมได้ยินคุณใจคิดตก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 
เมื่อกี้เข้ามาปุ๊บมึงมีครึ่งหัว
คุณชาคิดครับ
เออ ครับผม
ตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างครับผม
ครับผมก็เมื่อกี้มีอะไรมีลาบ
ไม่ใช่ที่คุณกำลังจะทำเนี่ย
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มีลาบ
ก็มีลาบไง
มีผัดกะเพรา
ใช่
มีต้มแซ่บ
ใช่
รอบนี้ก็จะมีเอ่อ ผัดผักบุ้งผัดผักบุ้งหมูสามชั้น
ทำไมมีมีแค่หมูอะผักบุ้งอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ฮะหมูอยู่นี่ยังไม่ได้เตรียมยังไม่ได้เตรียม
ทำไมน้ำมันอองขนาดนี้ครับ
ใช่ครับมันลวกมันลวก นี่นี่นี่ผัดผักบุ้ง
โอเคครับ
ก็ อ่าทอดหมูกระเทียม เอาไว้แก้มเหล้า
อ๋อโอเคครับผม
ไป
ไม่พอ
Party แล้วครับเริ่มแล้วเอาแล้วครับ
ไม่ครับ
พี่พี่ผมเอาแล้วครับ นี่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 เป็นแขกรับเชิญนะครับที่ผมปล่อยให้อยู่แบบเมื่อกี้นะครับปล่อยให้แกแบบ แบบออกฤทธิ์ก่อนแล้วก็ ค่อยไปนะครับผม อันอันนี้หยิบเสื้ออยู่นี่ใครไม่รู้ครับไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ
เขารอบตื่นมาหน่อยก่อนอ่ะมึงอะ
เป็นไงพี่
อะไร
เป็นไง
ตอนนี้เหรอ ก็โอเคครับกำลังสนุกสนานกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ จบทริปของ TONNERFIX ไปเลย
เอาเหรอจบแล้วเหรอ
จบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
ไม่จบไม่จบดิไม่จบดิเดี๋ยวต้องไปต่อ
มันมันควรจบตั้งแต่แรกแล้วแหละ
มันมันไม่สมควรถ่ายกูถ่ายด้วยมึงก็ถ่าย
โอเคครับผมเดี๋ยวก็ยังไงก็เจอกันทริปหน้าครับผมทริปนี้ก็สนุกมากครับ เดี๋ยวทริปหน้าก็ไม่ใช่วันไหนหรอกพรุ่งนี้นี่แหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอนะครับผม